การแนะนำการตรวจด้วยเครื่องเอกซเรย์คอมพิวเตอร์ CT SCAN CT SCAN หมายถึง การตรวจหาความผิดปกติของอวัยวะต่างๆในร่างกายด้วยรังสี X โดยการฉายรังสีผ่านอวัยวะที่ต้องการตรวจในแนวตัดขวาง แล้วใช้คอมพิวเตอร์ประมวลผลสร้างภาพ ซึ่งสามารถสร้างได้ทั้งภาพในระนาบต่างๆ หรือจะแสดงเป็นภาพสามมิติก็ได้ค่ะ ประเภทการตรวจ CT SCAN ส่วนศีรษะและลำคอ ได้แก่ สมอง ต่อมใต้สมอง ตา ต่อมน้ำลาย และคอ บางกรณีจะต้องฉีดสารทึบรังสีเข้าทางหลอดเลือดดำ เพื่อช่วยให้เห็นพยาธิสภาพของโรคชัดเจนขึ้น ส่วนช่องอกและช่องท้อง ได้แก่ ช่องอก ช่องท้อง และอุ้งเชิงกราน ผู้ป่วยต้องดื่มน้ำ น้ำผสมสารทึบรังสี หรือสวนน้ำผสมสารทึบรังสี น้ำเปล่า เข้าทางทวารหนัก เพื่อแยกลำไส้ออกจากเนื้อเยื่ออื่นๆ ซึ่งกรณีส่วนใหญ่จำเป็นต้องฉีดสารทึบรังสีเข้าทางหลอดเลือดดำ เพื่อช่วยให้เห็นพยาธิสภาพของโรคชัดเจนขึ้น ส่วนกระดูกระยาง ได้แก่ กระดูก กล้ามเนื้อ ข้อต่อ ใช้ในการวินิจฉัยโรคเนื้องอกของกล้ามเนื้อ กระดูก หรือการอักเสบของข้อต่อต่างๆ ส่วนกระดูกสันหลัง ได้แก่ กระดูกสันหลังส่วนคอ อก และเอว ดูลักษณะทางกายวิภาคของกระดูกสันหลัง โดยสามารถให้การวินิจฉัยโรคกระดูกได้ดีกว่าการตรวจเอกซเรย์ทั่วไป ส่วนหัวใจและหลอดเลือด ได้แก่ หลอดเลือดที่อวัยวะต่างๆ เช่น หลอดเลือดหัวใจ หลอดเลือดสมอง ในการตรวจนี้จำเป็นต้องฉีดสารทึบรังสีเข้าทางหลอดเลือดดำ ข้อบ่งชี้การตรวจ ตรวจหาเนื้องอกในอวัยวะต่างๆ รวมทั้งตำแหน่งและขนาดของเนื้องอก ตรวจหาการแพร่กระจายของเนื้องอกไปยังต่อมน้ำเหลืองที่อยู่ใกล้เคียง ตรวจดูการคั่งของเลือดในสมอง ช่องท้อง และอุ้งเชิงกราน ตรวจหาความผิดปกติของหลอดเลือด เช่น เส้นเลือดโป่งพอง เส้นเลือดอุดตัน ตรวจหาความผิดปกติของกระดูกและข้อต่อต่างๆ เช่น การหัก การหลุด และการอักเสบ ใช้ในการกำหนดตำแหน่งเพื่อเจาะชิ้นเนื้อหรือเจาะระบายของเหลว การเตรียมตัวก่อนตรวจ งดน้ำและอาหารก่อนการตรวจ สี่ถึงหก ชั่วโมง ในกรณีที่ต้องฉีดสารทึบรังสี เปลี่ยนเสื้อผ้าโดยใส่ชุดของทางโรงพยาบาล ไม่ควรสวมใส่วัตถุที่เป็นโลหะ ควรทำการถอดชุดชั้นใน แว่นตา ฟันปลอม และเครื่องประดับต่างๆ สามารถรับประทานยาได้ตามปกติ ยกเว้นผู้ป่วยเบาหวาน ให้งดยาเบาหวานในวันตรวจ ผู้ป่วยในกรณีดังนี้ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่เวลาที่มาทำนัดหรือก่อนการตรวจในทันที สตรีตั้งครรภ์หรือสงสัยว่าตั้งครรภ์ ผู้ป่วยโรคไต ผู้ป่วยที่เคยมีประวัติแพ้สารทึบรังสี ผู้ป่วยเคยมีประวัติแพ้อาหารทะเล ผู้ป่วยเคยมีประวัติแพ้ยาอื่นๆ และผู้ป่วยเคยมีประวัติโรคประจำตัวต่างๆ ข้อควรระวัง ในผู้ป่วยตั้งครรภ์ หลีกเลี่ยงการตรวจโดยไม่จำเป็น โดยขึ้นกับดุลพินิจของแพทย์ กรณีสงสัยการตั้งครรภ์ ปรึกษาแพทย์ก่อนการตรวจ ในผู้ป่วยเด็ก แนะนำให้ปรึกษาแพทย์ก่อนการตรวจค่ะ สารทึบรังสี สารทึบรังสีที่ใช้ในการตรวจ คือสารที่ใช้ในการวินิจฉัยทางรังสี เพื่อให้เกิดความแตกต่างระหว่างอวัยวะที่ต้องการตรวจกับอวัยวะที่ใกล้เคียง ทำให้เห็นอวัยวะที่ต้องการตรวจได้อย่างชัดเจน ข้อบ่งชี้การใช้สารทึบรังสี ตรวจหาและแยกชนิดของเนื้องอก ตรวจระบบหลอดเลือด วินิจฉัยโรคในช่องท้องและอุ้งเชิงกราน ประเมินการแพร่กระจายของมะเร็ง ประเมินการบาดเจ็บ เช่น การเลือดออกในสมอง ในกรณีที่ต้องฉีดสารทึบรังสี ต้องมีผลการทำงานของไต โดยมีค่า อี จี เอฟ อาร์ และครีเอตินีน การใช้สารทึบรังสี การฉีด สารทึบรังสีจะถูกฉีดเข้าสู่หลอดเลือดดำ โดยทั่วไปแล้วจะฉีดที่แขน การดื่มให้ผู้ป่วยดื่มโดยผสมสารทึบรังสีกับน้ำดื่ม การสวน สารทึบรังสีอาจถูกสวนเข้าไปผ่านทางทวารหนัก เพื่อทำให้เห็นอวัยวะ เช่น ลำไส้ใหญ่ได้ชัดเจนยิ่งขึ้น การปฏิบัติตัวระหว่างการตรวจ ในบางการตรวจ เช่น การตรวจช่องอก ช่องท้อง ต้องมีการให้ผู้ป่วยทำการปฏิบัติการหายใจตาม เป็นเวลาสั้นๆ โดยจะมี การหายใจเข้า หายใจออก กลั้นหายใจ เพื่อให้ได้ภาพที่คมชัด และหลีกเลี่ยงการเบลอของภาพ นอนบนเตียงในท่าที่กำหนด ควรนอนนิ่งๆ และไม่ขยับไปมา เพื่อให้ภาพการตรวจคมชัด ควรปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ โดยอาจมีคำสั่งให้ยกแขนขึ้นหรือวางแขนไว้ข้างลำตัว ขั้นตอนการตรวจ กรณีที่ฉีดสารทึบรังสี ในขณะฉีดอาจเกิดการร้อนตามร่างกาย หรือมีรสขมในปากได้ ควรพยายามไม่กลืนน้ำลาย ในระหว่างการตรวจ เตียงจะเคลื่อนที่เข้าออกจากเครื่อง CT SCAN ซึ่งอยู่ภายใต้การควบคุมของนักรังสีเทคนิค พร้อมด้วยเสียงจากลำโพง เพื่อให้ผู้ป่วยสามารถปฏิบัติตามคำแนะนำได้อย่างถูกต้อง ขณะที่ทำการตรวจ ถ้าหากผู้ป่วยมีอาการผิดปกติระหว่างการตรวจ สามารถแจ้งนักรังสีเทคนิคได้ตลอดเวลา โดยผ่านเครื่องสื่อสารระหว่างห้องตรวจ หลังการตรวจหากมีการฉีดสารทึบรังสี ผู้ป่วยต้องรอสังเกตอาการเป็นเวลาประมาณ สามสิบ นาที อาการไม่พึงประสงค์ที่อาจพบได้หลังการฉีดสารทึบรังสี การคลื่นไส้ อาเจียน ผื่นแดง ปวดบวมบริเวณที่ฉีด ร้อนทั่วร่างกาย อาการเพิ่มเติม อาจมีการใจสั่น และมีไข้ต่ำ หากพบความผิดปกติควรรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันที หลังการตรวจควรดื่มน้ำมากๆเพื่อช่วยขับสารทึบรังสีออกจากร่างกายผ่านทางปัสสาวะ ยกเว้นในผู้ป่วยที่แพทย์สั่งจำกัดน้ำค่ะ